สบายดี วันนี้เราก็จะพากันมาเลาะตลาด อ่า ตลาดขายผักสด อยู่เขต สลา บรรยากาศเนี่ยโอ้คักหลายพี่น้อง มีแต่อาหารสดๆเบิดนี่นะ ขายสดของแท้เลยนี่ อืม กับทีมงานย่างเบิ่งเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นร้านเฝอนะ เฝองัว นี่ขายบังข้าวหลาม บังข้าวหลามก็มี โอ้ขิงฮะ <laughs> สินเจ้า มักเล่น ผักสดพี่น้อง มักอึกะลอกกะหล่ำปิดมาใหม่ๆนี่นะ โอ้เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย ผักสดมาเนาะซะนิดหน่อยเนาะ แท้ รถตู้บริการก็มี ขายเครื่อง
ข้าวเหนียวถ้ากูซื้อที่พี่เอาบ่เนี่ยซื้อข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยหยังก็มีเนาะ นี่ขายเนาะส้มผักส้มพี่น้อง อื้อหือ ขายชิ้น โอ้ครับครับ
Lên rừng đây.
<laughs> เป็นหนัง
Một lô là bao nhiêu à?
หมดกันบ่เหี่ยว
Cân
หมดจำงิด
Lô à?
อืม
Cent. Một cent.
หมดจำ โลละโลละแสน
Lô cent.
โอ้เป็นตาเอาแล้ววะเนาะ
นี่หลายแขกเลย นี่ชาวบ้านให้ขายนะแขกไม่รอกันนะ
มีตับพร้อมเด้นี่นะ โลละแสนเครื่องใน
มันคือโยม
เออพวกนี้
ตับมีม้าม ซอยจุบ่
โอ้ตัวตัวหลวงนี่ก็ตัวเบี้ย
<laughs>
ใส่ข้างใน
เออเครื่องในครบเลยเนี่ย อืม
ครับ มีแต่ตับมีแต่ตับครับ
ขายแต่กับมาเจ้าไม่ได้โยจ้ะไงล่ะ
หมด หมดจำ
เพียบ่มี
นี่ว่าขายที่แค่ไม่มาเอางวงหน่อยแค่เราราคาเด้
โลละแสนพี่น้องเอ้ย
แต่เที่ยวเถานั่นแค่นี้เอามีแล้ว
คู่คันนา ตับที่ลึกใช่ปะ
เปิดติดตามมาให้สองสามนี่ว่าขายที่ไหน
ปิง เกี่ยว มีน้ำนั่น
แล้วมันเบอร์มันก็จะโลเดียวโอน
แสนแปด
เสนะเสนะ
แสนแปด
แสนแปด
โตโตกิโลเดียว กี่เจียวเลย
ตับมันตีน
โลนั้น
ก่อนไป <laughs> หนองสาย ไก่ก็มีพี่น้อง สลายจะเป็นบักไม้สดมาเนาะ ครับเดียวบักพุกยังสดนะมีหอยปูปลา ไอ้เมฆเลยไปใส่ยังสนใจเครื่องในนะ
สนใจอยู่นะ มันกำลังซื้อไป
อืม ปลาก็มีพี่น้อง ปลาก็ปลาสดเลยนะหอย
บ้านมีนั่นปลา
โอ้เป็นดาวเนาะเมื่อกี้เนาะ
โอ้ตัด ไปหน้ากันด้วย ไปบ้านมากันถ้ามีถ้าซื้อเครื่องหัวใส่อันห้องครบแล้วซื้อไปโซเอง
สับเองเนาะ
ซื้อไปมีคุ้มราคาเด้อ
หลายแท้ เอาอีกแล้วนายมันเห็นอย่างเงี้ย ติดซิ่งนะ ได้ลูกพี่ ที่ไหน
แปดสิบพัน
แปดสิบพันtừng đống đấy. Ngon đấy.
<laughs> อันนี้เด้ เกินอะไรเนี่ย
Cái này cân bảy mươi.
ใบเมื่อยมา
Ừ. Cái gà này. Sáu mươi nghìn.
สามmươi nghìn.
Trăm tư bây giờ kia nữa.
หกสิบ หกสิบพัน
หกสิบพัน
หกสิบพัน ไว้
สวยวะ
<laughs> ถ้าถ่ายกระเพาะแล้ว <laughs> พูดอันตัวมีโคคนาพร้อมมัน ครบมัน
Đấy con đấy cả đi con.
ตับหกสิบพันหกสิบพันดง โอ้ไข่
น้ำละ
ถึกหลายเนาะ
ได้มีข้าวบุกิน
ไข่ไข่ถึกเนาะ
มื้อหน้า ฮะ ซื้อไปที่ ฮะซื้อไปกินที่ยังว่าระบบ มันจะเทินที่ทีมงานเจ้าพร้อมบ่เท่านั้นแหละ
อืม
เจ้ากัน
เอาหมูปลาไปกินได้เลย
หมูปลา ได้อยู่กระเดิมหมูปลา
ไข่ทูแล้วนะ ได้เกินห้อยได้เลย
กันห้อยอะ ได้เพียมันมันต้มอีกร้อยเพีย เพียก็มี
กระเทินเลยเนาะ
Nấu.
มื้อหน้าก็ไปซื้อซะ กระเทิน
Đúng gì? Cân hai mươi nè.
บัวอยู่พี่บัวอยู่ที่มีเราบ่ได้ลอกเทื่อเลย บ่ได้เข้ามาพี่จังเทื่อเลย หน้าก็จะมาซื้อซะนะ
โล โลโลโลสองห้าวะ
Hả?
โลเท่าไหร่ Cân bao nhiêu?
Gần uh, sóng hỏi ban.
สองห้อยวะ
Ờ.
Cân hai trăm เนาะ
สองแสน
hai trăm
Đây trăm sáu đây.
สองแสน
Trăm sáu.
Ờ.
แสนหก
แสนหก โอ้แสนหก
Gốc nó ở đây cái này cuối tuần
ซอย อ๋อบุ้ยแถวนี้เขามาขายเครื่องแถวนี้เนาะ
เออ
ไปเลาะง่าย
แล้ว
เออเออไปย่างก่อนเราจะค่อยมา
นั่นนะ มื้อหน้าเข้ามาซื้อช่วยซะนะ
ไม่มาดนแล้ว
Chưa
มื้อหน้าก็มันบริเกียมบ่ทันวันนี้น่ะ
ผมสั่ง
คันซื้อแล้วมื้อนี้กินเหล้ากินเบียร์แล้วมื้ออื่นขึ้นเงินบ่ได้
โลนี่แม่นดาโลนี่
ฮะเกิน
เกินนะ
เออ
มื้อหน้าซื้อนี่อาหารสดซื้อกิน
โอ้ขายถึกที่ถึกกว่าเนาะ
เออ
ตับเมื่อท่านมีตัวหกสิบพันกีบ
อ่าแต่แต่ก็
<laughs>
ฮะ อ๋อเครื่องในชุดรุดนี่แสนหนึ่งอันนี้
เออ แสนหนึ่งกันเป็นทงกันแสน
เขาเขาเขาเอาเทรุดเลย
ลดแท้
ประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบนี่
โอ้ถือโคตรเลยโอ้อยู่ไหนก็แพงนะวะ
เอ๊ะ
เออ
เป็นตลาดน่ะอันนี้เขาค่ายแบบค่ายเลาะค่ายแบบนี้นั้น มันนี่ถือก็มันน่ามาซื้อซีดวัวกิน
เออ โอ้ผู้สาวขายผักเนี่ย
ใบเมี่ยง
ใบเมียง ใบใบซาเนี่ย
เมี่ยงเนี่ยซา
ซาเมียง
ซา
<laughs>
ซา
บ่แม่นแล้วเก่าแล้ว
เออเขาผม
จุกแล้ว
จุกระยะแล้วจุกมันอยู่นั่นเลย
<laughs>
เก่าเก่าบอดี้มันนั่นนี่ยังยังบุรุษเรือ
เออ ยัง ยังยังบ่โยอยู่ดิ
นี่เนาะผมนี่นี่โล
หน่อขมก็มี
สี่สิบพันก่อนเลย
โอ้ตลาด สดล่มหมดเลยพี่น้อง เป็นตลาดหมดเลย ขายตอก โอ้เขาก็มีอย่างเขาก็มาขายมาเนาะ
อืม
ฟืนก็ขายพี่น้องเอ้ย
มัดซะแล้ว
ขนไก่กับบ่ทิ่มนะเนาะ ขนไก่ก็มีประโยชน์ขนาดเก็บไว้ จึง ไข่นะ จึง
ซึ่ง จะทำนะ
กา เอ๊บ
เยอะ
กาเอ๊บ
เยอะเยอะ
กาเอ๊บเยอะ คันว่ารวมๆก็จึงนะจึง
อันนี้จึ้งเลย
จึง จึงกุด
ไข่
นกกระทาไข่นกกระทา
จึงเสกสับไข่วัดจึง
จึงกุด
อ่าเออเยอะเยอะ เยอะ ไข่ไก่พัน
ไข่ไก่พัน <laughs> กะเยอะ เออ
ตรงนี้เออเนี่ยไกล
ตัวนี้ทงตัวนี้นี่
นี่นี่จานออกมากิน
อืม
เออแต่ว่าบ่บ่ซื้อเดี๋ยวนี้ก็ได้
โอ้
บ่คัดบ่สะอาด
บ่บัดกลับบ้านเป็นเอาเท่านี้กันได้ bao nhiêu?
Nho nho nho.
Bao nhiêu? Em ơi.
Bao nhiêu?
Bao nhiêu?
Bao nhiêu?
Dạ. Trời, bộ là khá. Dưa à? Dưa.
แพง
บ่แพง
เอ้ายังบ่ฮู้ราคากัน
อืม
Bao nhiêu ơi?
Bảy lăm nghìn.
Mười lămสิบพันนะmười mười lămสิบพัน
Bảy lăm.
ใบเจ็ดสิบ
Bảy lăm nghìn.
ใบล่ำมาเนี่ยmười
เจ็ด
lăm rồi bảy lăm
ใบลำ
เจ็ดสิบเออ
เจ็ดสิบ
นี่เด็ก
โอ้ยของแก
Mấy mấy chục.
ไม่สุกบ่จื้อราคาขายบ่จื้อ
Lào à? Tết à? Mới mới vào.
ผัก ผักเต็ด
Ngon lắm. Cái đấy có hai lăm rồi.
Hai lăm.
หายลำสาวพัน
สามพันวันนี้ละอีซื้อหมูเออมันเมื่อ
เบื่อยังมือ
มันพหัสพหัส
บ่บัดมาบัดสิอันนั้นมาสิไปซื้ออันขนมมะพร้าวอันมาไปต้อนเขา เป็นตาไปต้อนอยู่นั่นน่ะ
อืม
อันมะพร้าวเป็นมะพร้าวแห้งอันเดียวกัน
ให้เขาเฮ็ดจืด
โอ้ เขาจืนอบอยู่หั่นเลยเหรอ
เออ
อันนั้นเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
ที่แบบนี้ไปเอา
ซื้อไปต้อนก่อนเด้หมกแลนซื้อตอนโลก <laughs> สาวน้อย ได้หมวกใหม่ โอ้ถึกเข้าไปในคนโอ้โอ้แพงตัวนี้นะของแท้น้ำตาย้อยแล้วแหละ <laughs> ซอยคำหนึ่งกิน
แสน
ตับคือสะสายธรรมดาข้าวหลามเห็ดข้าวหลามมักซิดา
ให้ลำเลยให้จำเลยต้องเสียน
สองแสนจับจับแสน
จำเลยเสีย
เกี่ยวละล้าน
เกี่ยวร้านนะ
อ่า
โอ้เย็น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 
ที่ฝุ่น
ข้างงอมอะไรเนี่ย
นี่เริ่มแล้วช่วยๆมันพางอมมันแล้วนี่อืม
ที่นั่ง
เริ่มมันเริ่มฮอดแล้วเขาก็บ่อยากนั่งผู้สาวเหนื่อยแดดนะลองลองลองถามดูเท่าไหร่ฮะ
ท่านเห็นนี่เอาเป็นมือท่านได้เรื่อง
Cái này bao nhiêu chị ơi? Ba trăm. โอ้สามแสนสามแสนหัวงัวห่วยตอกซะบ่ <laughs> ตับก็ครึ่งครึ่งข้างกันนะอยู่บ้านเราสิบ่ได้ที่สามแสนเนาะบ่ได้ได้ป่ะ
เขาขวดไม่มีนะ
ขูดให้เรียบร้อยนะสามแสน
บอกให้เลยมื้อหน้ามื้อหน้ามาซื้อกิน
มันน่ะเบนยัง
มันมันที่วันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์วันแรกวันเสาร์โอ้ตั้งเสาร์เอา
โอ้
เขาเห็นพวกไหนกันเฮาในละเพลง
ป่าพันธุ์เนาะโมเมนต์ปลาดุกนี่
ปากกาว่าซั่น
ปลาขาวไปดีดีดีโอ้หอมบัวก็ขาย ขายปลาพี่น้องปลาสด
เอาขึ้นแล้วมั้ง
อืมรถติดเหรอคันว่าเขาบวางนำทางนี่รถคือจีล่องดีอยู่เนาะนี่เขาวางสะไปนำเข็มทางรถก็จะสิจอดสำนีกันเด้อพี่น้องเด้อ